สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Hallo zusammen, hier ist Thailändisch Asia Shop in Idar-Oberstein. Das hier kann man Sachen kaufen. Ganz viel. Hier ist ein Parkplatz. อันนี้ร้านไทยนะคะ ร้านไทย ร้านไทยแล้วก็มีที่จอดรถด้วยนะคะ ที่จอดรถ Hier ist Parkplatz, kann man parken นะ อันนี้ที่จอดรถนะคะ มาจอดได้นะคะ ตรงนี้เขาก็จะตรวจตรงโควิดนะคะ ตรวจโควิด ที่จอดรถเมื่อก่อนมีที่จอดรถเยอะมาก Das ist für Parkplatz, für Corona-Test machen, ne? So, jetzt kann man reingehen. ไปดูข้างในก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่เข้าไปตรงนี้นะคะ ร้านจะเป็นอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เข้ามาเลยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อก่อนนี้เขาร้านเขาก็จะขายตรงนี้นะคะ เฮียขายของอาหารไทยนะคะ ตอนนี้ไม่ได้ขายละ นี่ก็มีข้าวนะคะ ข้าว ค่ะข้าว ใครอยากได้ข้าวนะคะ นี่ข้าวเยอะแยะเลยค่ะ Das sind Reis, kann man einkaufen. Klebreis, alles für 20 Kilo. ข้าวเหนียวข้าวเจ้านะคะ Jasmine Rice und Jasmine Rice und Klebreis. Hier ist ein Klebreis. นี่ข้าวเหนียวนะคะ 60 กิโล อันนี้ก็ข้าวเจ้านะคะ ข้าวเจ้า ร้านเขานะคะ เฮียนี่เจ้าของร้านนะคะ แม่เจ้าของร้านนะคะ
เราเป็นลูกจ้างค่ะ
Hier ist ein Chefin, der Chefin.
คนไทยเป็นอะไรนะ เป็นลูกจ้างนะคะ
อันนี้คนไทยเป็นลูกจ้างนะคะ เป็นลูกจ้างนะคะ นี่ก็ของก็เยอะเลยนะคะ เนี่ย ใจดีค่ะ ใจดีนะคะ คนที่นี่ นี่ค่ะ นี่ก็ของ ถ้ามีเยอะแยะเลยค่ะ ใครอยากได้อะไรนะคะ มะเขือ นี่ก็มีหอมแดงนะคะ นี่กระเทียมนะคะ เทียม ของซื้อได้นะคะ นี่ค่ะ ทุกๆอย่างนะคะ ใครอยากได้อะไรก็ มีรูปด้วยนะคะรูปด้วย มีทุกอย่างให้เลือกนะคะถ้าใครอยากได้ Hier kann man viel einkaufen, ne? Sind alles und ganz günstig. So viele Sachen. Hier Bambusplatten. Hier Zitronen, Avocado. Das sind Thai, das sind Banane เขาเรียกว่าอะไรนะบ้านเรา น้อยหนาค่ะน้อยหนา กล้วยนะคะ ค่ะ ของเต็มตู้เลยค่ะเนี่ยเต็มตู้เลย Ganz viele Sachen kann man viel kaufen davon, ne? Schön ordentlich gemacht. Viele. เป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะคะเนี่ยเป็นระเบียบมากเลย สะอาดด้วยค่ะ มาซื้อถ้ามีเวลาก็จะมานะคะไม่ค่อยมีเวลา มีเวลาก็อยู่ใกล้ๆร้านที่ไหนใกล้ๆก็ไปก่อนถ้ามาซื้อของเยอะก็จะมาตรงนี้นะคะ ที่นะคะ เยอะมาก อันนี้ คุณพี่เหมียว <laughs> อันนี้ข้างบนก็เป็นของ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ มีหม้อซึ้งบ้านเราด้วยนะคะของข้างบนนะคะถ้าใครอยากได้ก็มานะคะที่ อีด้านะคะ นี่มีทุกอย่างเลยนะคะ ของสะอาดเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยมาก นี่ค่ะ มีครกด้วยนะคะครกด้วย มีทุกอย่างค่ะ เจ้าของร้านใจดีมากเลยนะคะเนี่ย เมื่อก่อนอยู่ร้านเก่านะคะอยู่ร้านเก่าแล้วก็ตามมาพอเปิดร้านใหม่ก็มาอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะมีทุกอย่างอยากใครอยากได้อะไรนี่ค่ะ มีด ตรงนี้ก็ อันนี้มีดนี่คมมากเลยนะคะเนี่ยซื้อไปวันนั้น เดี๋ยวไปอีก2 เล่มนะคะ ลืมซื้อไป มีนี่ด้วยนะคะ ค่ะมีของแช่แข็งนะคะเนี่ย นี่ค่ะ นี่ของแช่แข็งนะคะ ซื้อได้สบายมากของไทยเรานี่แหละค่ะ มีทุกอย่างค่ะ มีทุกอย่าง ใครอยากได้อะไรก็ซื้อนะคะ อันนี้มีใบตองนะคะ ตองแช่แข็งเห็นไหมคะ อันนี้ก็ข้าวต้มมัดนะคะ นี่ข้าวต้มมัด ใครอยากได้ข้าวต้มมัดก็อันนี้ได้เลยนะคะ อยากกิน Hier ist für Teig, für Frühlingsrollen machen, da kann man einkaufen, ne? นี่ค่ะ ของกินนะคะ ของเยอะแยะเลยค่ะ นี่ค่ะ ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้น นี่เนี่ยค่ะ นี่ด้วยนะคะ ใครอยากซื้อก็ได้นะคะ เนี่ย สบาย So viele Sachen zum Kaufen, ne? So วันนี้ก็ นี่ค่ะผลไม้ นี่มีข้าวเหนียวนะคะ นี่ข้าวเหนียว นี่ข้าวเหนียวเป็นกิโลนะคะ ใครอยากได้ก็มาเลยนะคะ ร้านนี้พิกัดที่อีดาโอบาสไตนะคะ นี่ค่ะ นี่มีผักสดด้วยนะคะ นี่ผักสด เต็มตู้เลยค่ะผักสด ใครอยากได้อะไรมาเลยนะคะ นี่ค่ะ ผักสดเยอะแยะเลยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ So, alles klar zusammen. Noch ist heute sind fertig. ดูตรงนี้นะคะ หม้อซึ้งค่ะเนี่ย หม้อซึ้งค่ะ So, alles klar. คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ